เราเจอกับคุณ zero คุณศูนย์เนี่ย มาเดินเร็วใช่ไหม โอเคเขาออกเป็นเมซ้ายหรือม้าซ้ายไม่อาจทราบม้าซ้ายเนาะ What is this? ปกติเขามีแต่กินในใช่ไหมผมจะโชว์สเต็ปการออกกินออกในอยู่นี่ผมบอกว่านี่ ตัดผมมานะเพื่อเพิ่มความเร็วในการเดินจริงเปล่าไม่รู้ <laughs> เดินช้าเพราะไม่ได้ตัดผมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวมั้ง <laughs> ตัวนี้คือรูปแบบแบบเท่ากันนะครับผมเดินม้าเทียมนะเพราะว่าบางทีเดินม้าขวาก็ชนะบ่อยแล้วไง บางทีคนเราก็เบื่อซ้ำซากอะนะ เดินม้าเทียมบ้างอะไรบ้างนะครับ ม้าขวาอาจจะดีกว่าแต่ว่า ก็เหมือนกิน ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวทุกวันก็เบื่อใช่ไหมก็ต้องมีโอเพนนิ่งอื่นบ้างกันนะ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันเท่ากันก็จริงนะแต่ในทางปฏิบัติแล้วนะครับ ผมคิดว่ายังเป็นฝ่ายม้าเทียมนะที่ได้โอกาสมากกว่าเพราะว่า I will show you นะ this one this one this one sacrifice mate ม้าบุกตุบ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  อ่ะ <laughs> นี่น่าจะเห็นภาพแล้ว โอเค โอเคเขาหลบคุณนะ โอเคเรือกดใหม่ ผมอาจจะกดผิดลำนะเมื่อกี้อาจจะเรือลำนี้นะอาจจะจำผิดไม่ได้เดินนาน แต่ doesn't matter เห็นไหมว่ามันเป็นปัญหาตลอดเลย ยังไงก็ฝ่ายผมก็จะเล่นง่ายกว่าคืออยากได้เสมอนี่คือได้แล้วอะ นี่คือการสาเหตุที่นี่คือเปิดดีนะเปิดดีคืออย่างนี้เลยนะคือต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่ทำอะไรเราไม่ได้นะเพราะเราประเภทเด็กเรียนดีเด็กหน้าห้องนะครับ <laughs> แต่ว่า ปัญหาของเด็กเรียนดีก็คือรู้เยอะเกินไปบางทีมันเสมอ <laughs> กลัวนะครับ กลัวที่จะเดินแต้มไม่ดี sometimes มันก็ต้องเสี่ยงบ้างนะ What it does he try to defend everything นะ อืม attack เข้าไป take take มา take ขึ้นไปบุก นะฮะมา ดูน่ากลัวไหมครับ <laughs> โอเคเขากันลอยเบี้ย เรือกินโคนมากิน เรือกด ยังทำอะไรไม่ได้เนาะ อ่าฮะ โอเคโคนขึ้น ถ้าซ้อนเรือ ขุนหลบ กดนี่ มันทำอะไรไม่ได้ ทำไงดีอ่ะ โคนก่อนแล้วกันม้าขึ้นแล้วเสลิม เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วไงเขาก็หลบขุนไงมันคงไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปกดขุนเขาอะนะ เราจะไปตามโจมตีคนที่หมดใจมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เฮ้ยผมลืมไปเอ๊ะเบี้ยมันฟรีนี่ ถ้าผมปล่อยให้กินฟรีได้ยังไงอ่ะเท่ากับเป็นรอง ม้าสู้กับคนเม็ด เออ แต่เขาไม่กินโชคดี นี่นะครับคือเราได้บุกก็อย่างนี้แหละคือคู่ต่อสู้ถ้าไม่ละเอียดพอบางทีมันก็กลายเป็นแบบว่าดีเฉยเลย มาไล่โคโคนลอย มานั้นแต่ว่าไม่ใช่ดีนะแบบเนี้ย เมื่อกี้ผมต้องเสริมก่อนความจริงหมากผมได้เปรียบแหละแต่ว่าผมควรจะต้อง prepare ก่อน อันนี้ทุกท่านลองแค่คิดว่าเรามีเรืออย่างนี้เราก็ทำดีแล้วล่ะปกติละอันนี้ผมเบลอนะ นี่ไปตัดผมมา สงสัยตัดแล้วหัวโล่งนะ ความรู้หายเลย อยากเล่นนะครับ
Hmm.
นะฮะ โคนขึ้น ดูดีนะผมว่าดูดีอ่ะไม่ให้โคนมาไล่เนี่ยถ้าเกิดเรามีเรือเสริมนะมันจะง่ายง่ายง่ายมากเลยนี่มันกลายเป็นแบบหนังชีวิตอ่ะ นี่เมื่อกี้เราเรือไปนี่ก็ได้นะวันนี้ผมวันนี้ไม่คมเลยนะ เมื่อกี้เรามีเรือตรงนี้ด้วยนะแรงจะตายนะเราไม่เห็นเฉยเลยนะแต้มง่ายๆด้วยนะ แย่แย่แย่แต่ไม่เดี๋ยวเราก็เห็น <laughs> เขาแก้ยากสุดท้ายแล้วเห็นไหมฮะเปิดหมากดีก็เป็นแบบนี้ ต่อให้เดินผิดเดินถูกก็ยังแพ้ยากอะไร กินเม็ดโคนกินไล่อะไร อันนี้ผมควรทำไง กินเม็ดโคนกิน เดี๋ยวปักกระแทกเข้ามา กิน2อ่ะยังไงก็ต้องดีใช่ไหมม้ามัน3โคนมัน 2.6 เมตรมัน 1.7 โอ้กำไรพอสมควรเลยกำไรเป็น1เลยอย่างนี้โอเค ม้ากินเม็ด ม้ากินเรือกิน โอ้แต่เราแซกเม็ดกับเบี้ยไปก่อนฉะนั้นความได้เปรียบมันลดลง มันไม่ได้มากขนาดนั้นนะ โอเค ดูดี โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งเบี้ยตัวนี้ เรากินกินแล้วเราก็หงายได้ very good ถ้าเรือลำนี้หลบเรือลำนี้ขึ้นไปจับ ถ้าเรือลำนี้หลบเราหงาย ยอด anyway นะเราก็ยังกลับมาได้
Hmm.
โอ้โห โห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 
Hmm.
เขาติดนะหมากเขาติดนะ
Hmm.
วิชานั่งเล่นมือถือรอเขาดีกว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้เราช้ามากระหว่างนี้เราโฆษณาดีกว่านี่หนังสือเล่มใหม่ผมจะออกแล้วต้นเดือนตุลา ใกล้แล้วนะครับเป็นหนังสือปกแข็งนะมาขวาตีมาเทียมคู่กลางข้างในเป็นกระดาษถนอมสายตานะผมเป็นคนแรกที่ทำเพราะว่า ก็มีต้นทุนเพิ่มแหละแต่ก็กำไรน้อยลงแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ขายถูกคนอื่นด้วยเพราะว่า รอบนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าเปิดกลุ่มหมากรุกไทยของจริงละ
Hmm.
ความรู้จะเข้าไปถึงทุกคนแล้วต่อไปนี้หมากรุกไทยจะยากขึ้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเราทำในราคาที่ซอฟต์ลงแล้วก็ดีแล้วก็รูปเล่มก็ดีดีทุกอย่าง แต่ว่าข้อเสียคือทุกคนจะเก่ง <laughs> จะมีคนเก่งขึ้นแต่ว่าจริงๆมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะว่า หมากรุกก็ต้องพัฒนาต่อไปนะครับรุ่น ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับ ทุกคนจะต้องแบบว่ารุ่นใหม่ก็จะต้องขึ้นมาแทนรุ่นเก่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ฉะนั้นการเผยแพร่ความรู้ก็ถือว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ ก็อาจจะเป็นเจ้าแรกนะที่เผยแพร่ความรู้ ซึ่งต่อไปนี้ความรู้จะไม่ได้อยู่ในซุ้มแล้วนะ จะ ถึงทุกคนละนะครับ เป็นครั้งแรก โอเคเขาขุนขึ้นมา ที่นี้ผมมีไอเดียว่าผมจะเอาม้าไปตีดีไหม แต่ว่าตอนนี้เรือตัวนี้น่ารำคาญเนี่ย <laughs> There is a problem, there's a big big problem. ผมควรทำไงดีอะ ม้าไปเรือวางตีเข้าไปขุนหลบมัน still draw อ๋อ มาลุกไปนี่เรือนี่โคนมาม้ากิน ยังไม่ได้นี่เลยดีกว่าแต้มที่เขาคาดไม่ถึง
Hmm.
กินมาเลย ผมหงายเบี้ยเพราะตอนนี้มันหงายยากไง แล้วเรือจะแล้วก็เป็นการปิดคลองเรือด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้เอาโคนไหลแต้มที่ของ surprise move อะ ถ้าตัวนี้กินเขาหลบโคนไปก็แดงนะตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินลุกไง แต่ถ้าเรากินนี่ ขุนหลบ โคนไปกินม้ากินเรือกินเม็ดกินเรือกินโอ้อาจจะเสมอ กินขุนหลบ ขุนหลบ
Look!
เดี๋ยวเราเอาไม้อีกตัว เอ๊ะหรือผมโลภไป ทำไมรู้สึกไม่ค่อยดี <laughs> หงาย โอ เค This is very dangerous นะ เรา take too much risk นะครับ เล่นสนุกมากไปหน่อย But anyway it should be winning, right? Why not? ออกไม่ได้ ลุกคาบ ม้าขยับไม่ได้ ลุกคาบ So it should be okay. Anyway, it should be okay. Not bad. แต่ว่าไม่ได้กู๊ดอย่างที่สุดอย่างที่ควรจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ
Hmm.
เขาจะออกคลองเรือ แล้วมันน่ากลัวมาก ไม่ให้ออก <laughs> ใครจะให้ออกอันตราย
Hmm.
What is that? What is he doing? Whoa. หงายก่อนดีกว่า <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็หงายเบี้ยนะครับ The easiest way นะครับ to play <laughs> เฮ้ย โอ้ blunder นะครับ กินเรือกินเม็ด โอ้ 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 my god <laughs> โอเคไหมกิน กินเม็ด ได้เรือ เรือไล่มา เดินมาเนี่ย ม้าถอย ม้ากิน เรือกินโคน
Hmm.
อ่า โอเค เสมอเลย blunder นะครับ แต่ว่า anyway เวลาเขาจะหมดนะครับ เราจะต้องรีบเดินให้ชนะเวลาให้ได้ <laughs> โมมากไปหน่อย Yeah, not a good game, but anyway, I think we winning for me. เดินเริ่มเป๊ะมากเลย เดินเป๊ะจัดๆเลย ผมต้องเริ่ม take time แล้ว เฮ้ยม้าไปไหนเนี่ย เข้าไปอ่ะ คุณเข้า เป๊ะเกิน ช่วงนี้แล้วเขาเป๊ะมากเลยนะเขาอาจจะ concentrate มากเลยช่วงนี้ ผมเองก็อาจจะต้อง แต่ว่าเขาใช้เวลาเยอะไง มันเป็นเกม 10 นาทีไง เราจะมาเดินเป๊ะมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาจะหมดนะครับ เราต้อง manage มาตรงนี้ มาโดนขังออกไม่ได้เวรกรรมนะครับ <laughs> เรือมา เรือมา เบี้ย กินกิน มาไล่เรือ โอ้เขา play best move ตลอดเลยนะ But I think best move is not good enough to win the game because we need to balance เวลานะครับ <laughs> เราต้อง balance กับเวลาด้วย โหเป็นไงโหหนีหนีโอ้โหนี่มันม้ากายกรรมนะ นี่มันหมากรุกหรือกายกรรมเนี่ยนะ This one, this one โอเค โอ้ผมไม่น่าเชื่อนะ เราสามารถช่วยโคนได้แบบ โอเค win this น่าจะเสมออะต่อให้เขาเดิน best move อะไรผมอาจจะยังเสมอได้แต่ว่าเป็นเสมอแบบที่ผมเหนื่อยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ผมคงชนะเวลา block take ก็ได้นะแต่ take ชนะยาก block block แล้วก็ พยายามใช้ตัวใช้พยายามเล่นสี่บังอ่ะอาจจะมีโอกาสชนะ และเขาก็ยังต้องเล่น endgame อยู่ดีต่อให้เดิน best move นะครับ โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะ มีทั้งม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง ม้าขวาตีม้าซ้าย และม้าขวาตีม้าซ้ายนะ หนังสือของผมก็ใกล้ออกแล้ว <laughs> มันม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย